สวัสดีค่ะ กลับมากับ She Home Cooking and More กับลี่อีกครั้งนะคะ วันนี้เมนูที่ลี่จะมานำเสนอทำกันง่ายๆในบ้าน แต่เป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งดูฮารุฮาราแบบเมื่อก่อนเนี่ยลี่จะทานประจำคือปลาอบเกลือเนี่ยที่ร้านของแฟบิโอเขาก็ลองมาแกะทำเองนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปลองทำปลาอบเกลือกันค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าปลาอบเกลือของลี่มีวัตถุดิบอะไร แล้วก็มีขั้นตอนการทำอย่างไรกันนะคะ ไปค่ะสำหรับเมนูปลาอบเกลือของลี่เนี่ยนะคะ ก็เลือกปลากันนะคะว่าจะเป็นปลาชนิดไหนก็ได้นะคะ แต่ของลี่เนี่ยลี่เลือกเป็นปลาเก๋าดอกส้มนะคะ หรือบางท่านชอบปลากระพงขาวก็ได้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องเอาเกลือนะคะ เกลืออย่าไม่ต้องใช้เกลือแฟนซีนะคะ เกลืออะไรก็ได้นะคะ ผสมน้ำนิดหน่อยให้มันเหมือนกับทรายเปียกนะคะ แล้วเอาเกลือลงบนถาดก่อนนะคะ ถาดที่จะต้องเข้าอบได้นะคะ เราเอาเกลือลงก่อนนะคะ ให้เกลืออยู่บนฐานข้างล่าง เพื่อเราจะเอาเกลือนี่แหละ เป็นตัวประกบปลาของเรานะคะ ด้านล่างไม่ต้องหนามาก เอาให้ว่าปลาเนื้อปลาเราไม่ได้อยู่ บนถาดนะคะ แล้วก็วางเกลือลงไป นะคะ พอให้แบบเนื้อปลาเราไม่ติดกับถาดนะคะ เหมือนทรายเปียกนะคะหรือจะเอาน้ำใส่เกลือนิดหน่อย พอให้เหมือนทรายเปียกๆนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาพี่ปลาของเรานี่แหละค่ะ วางลงแบบนี้เลยนะคะ พอพี่ปลาเราลงบนนี้เสร็จปั๊บ เราก็เอาของที่เราจะยัดลงไปในท้องปลาใส่นะคะ คือบางที่เนี่ยก็จะใช้เขาเรียกอะไรฮะมะนาวเหลืองนะคะ ของลี่ที่ใช้ตะไคร้นะคะ ยัดลงไป โอ้โหเขาเรียกอะไรฮะ น้องที่ทำปลาให้ลี่ก็น่ารักมากไม่ผ่าท้องมาให้ บอกพ่อลี่บอกลี่จะอบเกลือ เธอก็เลยเอาทุกอย่างไส้ปลาออกจากทางหัวให้นะคะ แล้วก็ยัดเอาเนี่ยค่ะตะไคร้หรือบางท่านจะใช้มะนาวก็ได้ลี่เห็นฝรั่งส่วนใหญ่ใช้มะนาวเหลืองนะคะ แต่ว่าเราคนไทยเรียกว่าตะไคร้เนี่ยราคาดีที่สุดนะคะ เอาตะไคร้ยัดท้องปลาเยอะๆค่ะ ตะไคร้เนี่ยลี่ซอยก่อนนะคะ แล้วก็ นี่เลยค่ะ ยัด นะคะ คือจะได้เพิ่มความหอมให้ปลานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตะไคร้เต็มท้องละโอเค ลี่ก็ นี่ค่ะ จะเอาเกลือโปะเลยนะคะ อาจจะสั่นหน่อยนะคะกล้องเพราะว่าลี่โปะ ปลา ด้วย ปกติทุกครั้งเนี่ยลี่จะได้เป็น ปลากระพงขาว วันนี้ลองเปลี่ยนดูเพราะว่าเนื้อปลาเก๋าน่าจะเหนียวกว่านิดนึง น่าจะอร่อยกว่านะคะ เมื่อเข้าเตาอบออกมาแล้วนะคะ ส่วนน้ำซอสเนี่ย ซอสที่จะใช้จิ้มจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ซีฟู้ดก็ได้นะคะ ซอสที่คราวที่แล้ว คลิปที่แล้วที่ลี่ทำไปก็ได้นะคะ เป็น vinaigrette แบบนั้นก็ได้นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ปลาลี่ถูก cover ด้วย เกลือทั้งหมดแล้วนะคะ โอเค ปลาเนี่ยเวลาทำแล้วเนี่ยปลาไม่ต้องขอดเกล็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเกลือเนี่ยพอสุกแล้วเนี่ย หนังเขาจะหลุดติดกับเกลือออกมาเลยนะคะ ปลานี่ถ้าเอาไส้ออกอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องขอดเกล็ด เสร็จแล้วค่ะ ปลาเผาของเราไอปลาเราพอกเกลือเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ปริมาณของเกลือที่ใช้แล้วแต่ไซซิ่งหรือขนาดของปลานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ปลาเราก็พร้อมเข้าเตาอบแล้วนะคะ เช็คความเรียบร้อยว่ามีตรงไหนหลุด โอเค พี่ปลาเราพร้อมแล้วค่ะ เอาละค่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียง ของเตาแจ้งว่าปลาเราเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราเอาพี่ปลา อบเกลือของเราออกมาจากเตานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็ วิธีการก็ง่ายมากค่ะ เมื่อเราแท็บเนี่ย จะได้ยินเสียงเลยว่า ปลาเราสุกแล้ว เดี๋ยวนะคะ ว่าปลาเราสุกแล้ว เห็นไหมคะ ทีนี้วิธีการเราก็จะเคาะ ป้าพ่อก็ เยอะมาก โอเค ร้อนนะคะ โหพี่ จริงๆแล้วน่โอเคกลับด้านฟับ ที่ลี่ไม่ให้เอาเกล็ดออกเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นได้เลยว่าตัว นะคะลี่จะไม่ให้เกลือโดนเนื้อปลาเยอะเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะเค็มมากเดี๋ยวลี่จะเอากรรไกรมาตัด นี่นะคะ ฟึบ มันร้อนนะคะมันก็เลยยาก ขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงนะคะจะได้ดาไม่รอด โอเค ได้ละ คู่ชีพมาละนี่ค่ะ จริงๆนะถ้า professional เนี่ยเขาก็เว็บออกมาได้เลย นอกจากนี้เสร็จแล้ว ค่ะ แฟบ เนี่ยค่ะ หนังเขาก็จะออกมาพร้อมเกล็ดเลย แฟบ นี่ขอใช้มีดหน่อย นะครับ ปกตินะถ้าเป็น sea bass เนี่ยเขาจะออกง่ายมากเนี่ยพอเป็นนี่เห็นไหมหนังเขาหูดูเนื้อ นี่ค่ะออกแล้วนี่ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นี่ นะคะ หนังก็ยังจะจูซี่เหมือนเดิม นะคะ เนื้อปลาค่ะที่หมายถึงก็ยังจูซี่เหมือนเดิมแล้วก็มีเรียบร้อยแล้วค่ะปลาเผาของเรา อันนี้จะกินกับน้ำจิ้มอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นซีฟู้ดก็ได้ จะเป็นไอ้น้ำจิ้มที่ทำไปคลิปที่แล้วก็ได้นะคะใช้ rice vinaigrette ก็ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาอบเกลือของเรา